We'll <sweak> สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้พวกเราทีมงาน re/max property pros จะพาทุกท่านมาชมโครงการบ้านเลอชาวัน private luxury home ซึ่งอยู่ที่บริเวณถนนราชพฤกษ์นะคะโครงการนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นโครงการที่ไม่เหมือนใครรับรองได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันต่างๆที่ตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นสําหรับผู้ที่ต้องการอยู่อาศัยหรือจะเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่รวมไปถึงครอบครัวน,นะคะที่อยากจะมาอยู่ในโครงการบ้านที่นี่ซึ่งมี ความเพียบพร้อมทุกด้านเลยค่ะและสําหรับโครงการบ้านเลอชาวันของเรานะคะแน่นอนว่าเราจะใส่ใจกับเรื่องของการอยู่อาศัย <ไป S 1> ที่ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ<ป>หรือว่าบรรยากาศถึงการพักผ่อนนะคะนี่เลยเรามีสวนสวยๆขนาดใหญ่ด้วยนะคะซึ่งตกแต่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจุดนี้นะคะเป็นทางลาดสาหรับวิวแชร์หรือว่าผู้สูงอายุค่ะแท้ๆว้าว ประตูของเราเป็นแบบสัมผัสนะคะต้องสแกนนิ้วมือแบบนี้อาถ้าไม่ใช่ผู้อยู่อาศัยที่นี่เข้าไม่ได้นะคะ,อะโอ้โหห้องแรกที่เราเข้ามานะคะจะเป็นห้องลิฟ n g r o ูมค่ะ มีพื้นที่ที่กว้างขวางมากสําหรับไอเดียห้องนี้นะคะอย่างที่บอกว่าอยากจะใช้เป็นห้องนั่งเล่นหรือจะเป็นออฟฟิศก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูจุดหนึ่งนะคะที่เชื่อมกับ l i ฟ i ิ g งร o มของเราค่ะ และในส่วนของห้องนี้นะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะที่อเนกประสงค์สำหรับการใช้งานมากๆค่ะและแต่ไอเดียของผู้อยู่อาศัยเลยค่ะอยากจะให้เป็นห้องอาหารสำหรับครอบครัวนะคะหรือจะเป็นห้องรับแขกไว้สำหรับวันหยุดที่พักผ่อนก็ได้ด้านหน้าค่ะเป็นอกากจากุซี่ขนาดใหญ่หรือจะบอกว่าเป็นพูิลน่าก็ได้นะคะเหมาะมากๆสำหรับการพักผ่อนของคุณค่ะ อีกหนึ่งโซนค่ะจะเชื่อมต่อกับห้องครัวนั่นเองค่ะสำหรับห้องครัวตรงนี้นะคะใครที่รักการทำอาหารชอบการเข้าครัวค่ะบอกเลยว่าทันสมัยมากๆนะคะกระจกทุกบานเนี่ยขนาดใหญ่นะคะคือสามารถที่จะเปิดเพื่อที่จะให้ห้องครัวเนยระบายกลิ่นหรือว่าให้ความเรียกว่าฟ์ของอากาศสำหรับห้องนี้ได้ด้วยค่ะออกจากห้องครัวนะคะเดินมาเพียงที่เดียวค่ะเราก็จะเจอกับห้องน้ำค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปเนี่ยจะเห็นอีกหนึ่งห้องค่ะที่เป็นสัตว์เป็นส่วนมากก็คือตรงนี้คือห้อง control room นะคะที่จะเป็นการควบคุมระบบไฟต่างๆหรือว่าจะเป็นระบบของลิฟต์เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะขึ้นไปที่ชั้น2และชั้น3นะคะโดยไม่ต้องเดินแล้วค่ะต้องบอกว่าเป็นบ้านที่ Luxury มากๆนะคะได้ติดตั้งลิฟต์ตรงนี้รองรับได้ถึง8ท่านหรือว่า550กิกรัมนั่นเองค่ะถึงแล้วค่ะชั้น3 แเดี๋ยวเท่านั้นเองค่ะชั้น3ค่ะก็จะมี2ห้องด้วยกันนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมห้องแรกกันก่อนค่ะทุกห้องเลยก็ว่าได้เนี่ยจะมีความกว้างแล้วก็โล่งเพื่อที่จะให้ออกแบบบิวอินห้องต่างๆเป็นในแบบที่คุณชอบได้นี่เป็นห้องแรกของชั้น3นะคะ และห้องนอนนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งห้องค่ะที่ติดอยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะที่แตกต่างจากชั้นสองนะคะเพราะว่าเราจะมีเป็นโซนของบริเวณระเบียงด้านข้างค่ะซึ่งจะเป็นรูปตัวแอวนะคะถ้าเปิดประตูกระจกมานี่ก็คือห้องนี้สามารถรับลมได้ทุกทิศทางแต่ว่าได้ลมธรรมชาติสำหรับการพักผ่อนด,ด้วยค่ะทุกห้องนะคะก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะซึ่งอย่างที่บอกว่าห้องน้ำคือขนาดใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปที่ชั้น2นะคะซึ่งทางลงบันไดนะคะก็จะให้ความเรียบหรูปลอดภยัยแล้วก็มีความเป็นมินิมอลนะคะเดินลงไปเลยแล้วก็จะเชื่อมกับชั้น2ค่ะซึ่งห้องของชั้น2ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่กว้างมากๆจริงๆแล้วค่ะพื้นที่จะเท่ากันกับบริเวณชั้น3เลย <IS> AS <C> AS> เพียงมีระเบียงถึงแม้ว่าจะเป็นระเบียงที่อาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะแต่ว่า ยังสามารถที่จะออกไปชมวิวแล้วก็ชมสวนการเดินข้างๆของตัวบ้านได้ค่ะชั้น2นี้ก็จะมี2ห้องเช่นเดียวกันแต่ห้องนี้ออกแบบมาเพื่อที่จะให้ผู้ที่อาศัยอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ปุย่าตายายหรือพูดง่ายว่าผู้สูงอายุนะคะระเบียงขนาดใหญ่กว้างมากๆเลยค่ะซึ่งอยู่ติดกับสวนการเด้นข้างบ้านนั่นเองนะคะห้องน้ำสำคัญมากเลยค่ะ ไม่มีสะดุดจักนิดนะคะสําหรับผู้สูงอายุที่จะเข้าออกห้องน้ำเนี่ยก็สามารถดูแลตัวเองได้ตรงน,นี้เราก็จะมีที่ไว้สําหรับนั่งนะคะอาบน้ําสบายๆของคุณพ่อคุณแม่เราได้เช่นเดียวกันนะคะก็จากห้องนี้นะคะที่จะเป็นห้องนอนชั้นสองเนี่ยเราจะเดินไปชั้นล่างนะคะง่ายๆเลยค่ะไม่กี่ขั้นเท่านั้นนะคะ และบ้านหลังนี้นะคะเราจะสังเกตได้ว่าจะใช้กระจกใสยเยอะมากแม้กระทั่งบริเวณทางเดินบันไดน,นะคะเพราะว่าจะาไว้รับแสงจากธรรมชาติค่ะก็ถือว่าได้ประหยัดพลังงานนะคะใช้แสงจากธรรมชาตินี่แหละให้ความสว่างภายในตัวบ้านทุกจุดเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาชมโครงการก็าสามารถเดินทางมาในถนนเส้นราชพฤกษ์ ที่จะมุ่งหน้าไปสู่ถนนรัตนาธิเบศก่อนถึงโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์เลี้ยวซ้ายมายังซอยเกษตรพัฒนา2เพียง900เมตรคุณก็จะถึงโครงการหรือหากว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาได้อย่างรายละเอียดการติดต่อที่คึ้นอยู่ในขณะนี้เลอชาวันเดอะพ i เว t ล l ลักชัวรี่มบ้านสุดหรูภูวิลล่าราชพฤกษ์